อันนี้ก็คือจุดชมวิว วัดเขาหมาแหงนนะครับ ก็เป็น เป็นโครงการที่ทางวัด ทำขึ้นนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ยังต้อง ปรับปรุงต่อไปนะครับ แต่ก็ถือว่ามี มีความสำเร็จ ประมาณหนึ่งนะครับ นะ ถือว่ามีความสำเร็จประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถอยหลังบินให้ดูนะครับ
อาจารย์ อาจารย์เดี๋ยวขอน้ำผึ้งหน่อยนะครับ
อ่าครับเอาเลยครับ นี่นี่ถอยหลังให้ดูนะครับ ทีนี้อ่า ทีนี้จะบินขึ้นไปดูด้านบนนะครับ อพอดีมีอุปสรรคนิดหนึ่งผม <laughs> อยู่กลางแดดเลยนะครับ อันนี้ก็คือโครงการในเบื้องต้นที่ได้ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็มี สร้างบันไดขึ้นไปยังจุดชมวิวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันอยู่ช่วงตรง ยังไม่ถึงยอดนะครับ ถึงตรงกลางนะครับ ก็คิดว่าสำหรับหลายๆคนเคย เคยมาเที่ยวมาชมที่วัดผุสดีภูผารามคงจะได้เห็นขึ้น คงจะได้ขึ้นไปดูกันบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะครับ อันนี้ผมถอยหลังให้ดูภาพรวมนะครับ
Maximum flight altitude reached.
โอเค นี่ครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยวก็ อันนี้เดี๋ยวก้มก้มให้ดูด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือวัดผุสดีภูผารามนะครับ ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ ก็สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ศาสนสถานนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัตถุที่กำลังสร้างอยู่นะครับศาสนวัตถุนะครับก็คือ ศาลาหลวงพ่อเบี้ยวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะติดต่อกับ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ เพื่อที่จะให้มา จัดจ้างนะครับเซ็นสัญญาจัดจ้างนะครับ ในการทำศาลาหลวงพ่อเบี้ยวนะครับ ซึ่งก็ทางวัดมี จตุปัจจัยส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับญาติโยมท่านใดที่ต้องการร่วมบุญนะครับ ก็ยินดีนะครับ สำหรับญาติโยมท่านใดที่ต้องการจะร่วมบุญนะครับสร้าง ศาลาหลวงพ่อเบี้ยวนะครับ หลวงพ่อเบี้ยวก็คือเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับของวัดเขาหมาแหงนหรือว่าวัดผุสดีภูผารามนะครับ ก็เป็นที่ทราบเป็นที่รู้จักกันอย่างดีของคนในชุมชนนะครับจากที่อาตมาได้ สอบถามนะครับคืออาตมาเนี่ยไม่ไม่ทันแน่นอนนะครับ คือปีที่ท่านมรณภาพนะครับ ตรงกับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ซึ่งตอนนั้นอาตมายัง ยังไม่เกิดนะครับ ก็สำหรับคนในพื้นที่เนี่ย ท่านก็เป็นที่รักของญาติโยมนะครับ ที่อยู่รอบๆวัดที่อันนี้ผมสอบถามจากคนที่เกิดทันนะ สมัยเด็กๆเนี่ยท่านจะ ท่านเป็นพระที่ดูภายนอกจะดุนะครับ แต่กับเด็กๆเนี่ยท่านจะใจดีนะครับเด็กนักเรียนหรือว่าเด็กที่อยู่ข้างวัดอะไรเงี้ย ท่านก็จะเรียกขึ้นมากินข้าวกินขนมนะครับ เป็นพระที่ท่านมีมีเมตตาสูงนะครับ ก็ญาติโยมส่วนใหญ่ที่เป็นคนในพื้นที่นะครับก็ยังระลึกนึกถึงท่านนะครับ สำหรับคนที่ทันนะ ในสมัยที่ท่านมาอยู่เป็นเจ้าอาวาส แล้วก็เป็น เจ้าวาดรูปแรกนะครับที่เป็นเจ้าวาดอย่างเป็นทางการนะครับ นะ อันนี้สาเหตุที่ได้ขึ้นมาถ่ายบริเวณยอดเขาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือมีความตั้งใจนะครับ ว่า ถ้ามีจตุปัจจัยที่เข้ามาจากการทำบุญของญาติโยมนะครับ หรือว่าญาติโยม ที่อยู่ในพื้นที่ก็ตามหรือว่า พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธานะครับ ถ้าต้องการที่จะ ทำ บันไดขึ้นสู่ยอดเขานะครับ อันนี้ก็คือบริเวณที่ตั้งใจนะครับ ตรงสันเขานี่นะครับ สันเขาบริเวณวัดเนี่ย อันนี้บินขึ้นมาเก็บภาพให้ดูนะครับ คือที่ทำไปแล้วเนี่ยถึงแค่ตรงกลางตรงกลางนะครับ เนี่ย นี่คือจุดที่ตั้งใจจะทำนะครับ เนี่ยตรงสันเขาด้านบนนะครับ เนี่ยบินช้าๆให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นพื้นที่นะครับ ว่าบริเวณสันเขาบนจุดสุดยอดเนี่ยครับ ตั้งใจว่าจะสร้าง ที่พักนะครับ เพื่อที่จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เรียกว่าจุดชมวิวยอดเขาหมาแหงนนะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เลยวัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะก้มให้ดูนะครับเดี๋ยวเงยกล้องนิดนึง ตรงนี้มันเหมาะเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะครับ สาเหตุที่มันเหมาะเนี่ย อันนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ หมายความว่า ถ้าขึ้นมายังยอดเขาหมาแหงนเนี่ย อ่าก้มลงนิดนึง ก้มลงดูส่วนยอดนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวแพนนิดนึงครับ เนี่ยถ้ายืนอยู่บริเวณนี้นะครับตรงสันเขาเนี่ย สามารถที่จะมองเห็นด้านพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็คือด้านฝั่ง อันนี้เป็นฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ทีนี้หันมาอีกด้านหนึ่งนะ หันมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ ส่วน ฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ หมายความว่าถ้ามีจุดชมวิวบนยอดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศานะครับ
Maximum flight altitude reached.
ตั้ง ตั้งค่าไม่ให้บินสูงเกินนะครับนะ พอถึงจุดที่กำหนดไว้มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ก็โอเคสูงระดับนี้ก็มองเห็นแล้วนะครับ ว่าเป้าหมายของการ ที่ตั้งใจที่จะสร้างจะทำนะครับจุดชมวิวนะครับ ตรงไหนยังไงนะครับ แต่ว่าบินไปด้านหลังเขาไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวสัญญาณจะหลุดนะครับ เอาพอให้มองเห็นนะครับ เดี๋ยวก็ดูสถานะแบตเตอรี่นะครับถ้าเหลือสักประมาณสี่สิบก็จะกลับนะครับ เนี่ย
Maximum flight altitude reached.
ก็ นี่นะครับจุดสันเขานะครับนี่นะครับ นี่ก็คือวัดผุสดีภูผารามนะครับ การจราการจราจรนะครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบสามนะครับ สิบสามเมษายนซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับก็ถือว่าการจราจร ไม่คับคั่งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีวันหยุดต่อเนื่องยาวนะครับ คนก็อาจจะเดินทางมาล่วงหน้าตั้งแต่วันที่เก้าที่สิบแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับอันนี้ก็คือจุดชมวิวที่ได้สร้างไว้แล้วนะครับ คือจุดนี้นะครับ ส่วนอันนี้ ยอดสุดนี่นะครับ แล้วก็ตั้งใจไว้นะครับว่า ถ้ามีญาติโยมที่มีมีความประสงค์หรือว่ามีจิตศรัทธาที่จะสร้าง รูปเหมือนนะครับตั้งใจคิดไว้นะครับ ก็คือวัดนี้ชื่อวัดผุสดีนะครับ เป็นชื่อของ พระชายาของพระเวสสันดรนะครับในทศชาตินะครับ แล้วก็ นางผุสดีนะครับก็คือชื่อวัดนะครับ เป็น ตามตำนานนะครับเป็นธิดาของพระอินทร์นะครับ แล้วก็ได้อธิษฐานไว้นะครับว่า ขอให้ ชาติหน้าเนี่ยก็คือขอพรไว้สิบประการนะครับแล้วก็มีข้อหนึ่งนะครับ ก็คือขอให้ได้เกิดเป็น พระมารดา ของพระพุทธเจ้า ในอนาคตกาลนะครับ นะ ก็มีเคยปรึกษาไว้กับ ญาติโยมหลายๆคนนะครับ ว่า ถ้ามีโยมที่มีความประสงค์นะครับ ที่จะสร้างศาสนวัตถุอะไรสักอย่างข้างบนนะครับนอกจาก นอกจากบันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะสร้าง รูปเหมือน รูปเหมือนหรือรูปปั้นนะครับพระนางผุสดีนะครับซึ่งพระนางผุสดีเนี่ยได้อธิษฐานไว้นะครับว่า ในชาติหน้าเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะครับ นะ ก็แบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะครับ ก็จะนำเครื่องลงจอดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการบันทึกภาพบันทึกเสียงไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวก็จะนำโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ
Go home.
ถ้าในไลน์เนี่ยคงจะ ในไลน์เนี่ยโพสต์ได้ไม่ไม่หมดนะครับต้องตัดเป็นตอนสั้นๆนะครับแต่ว่าสำหรับใน Facebook หรือว่าใน YouTube เนี่ย ถ้าทำการตัดต่อเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะโพสต์ลงได้จบคลิปนะครับ อันนี้คลิปความยาวก็ประมาณสิบสามนาทีนะครับ
Landing.
คลิปความยาวประมาณสิบสามนาทีนะครับ ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ